สวัสดีค่ะ วันนี้อ้อยอิงเขาจะมานำเสนอเมนูแกงคั่วน้องวัวนะคะ น้องวัวนี่ก็คือรกวัวนะคะ นี่นะคะ อันนี้แม่อ้อยก็ไม่เคยกินเหมือนกันนะคะ พอดีญาติธรรมนะคะ คุณยายที่รู้จักกันบอกว่าช่วยเอามาแกงให้หน่อย เอาไปถวายพระให้หน่อย ทีนี้แม่อ้อยก็เลยต้องจัดเลยค่ะเมนูนี้ก็ไม่เคยกินเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวก็มาลองดูกันนะคะว่า รสชาติเขาจะเป็นยังไง เห็นแต่คนแก่เขาบอกว่ามันเป็นของที่บริสุทธิ์ แล้วก็เป็นของที่อร่อยมาก และเป็นของที่หากินยากอะค่ะ วัวเขาตกลูกอะค่ะ เขาถึงจะได้กินกัน เดี๋ยวมาดูส่วนผสมนะคะ ก็จะมีน้องวัวนี่นะคะ อันนี้คุณยายเขาต้มมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็นำมาหั่นชิ้นประมาณนี้นะคะ พอดีคำ ส่วนเครื่องแกงก็จะมีตะไคร้ หอมแดง แล้วก็พริกแห้งนะคะ เดี๋ยวเราหั่นแล้วเอามาโขลกนะคะ ผักนี่คือคุณยายเขาก็เตรียมให้หมดเลยค่ะ ก็จะมีมะเขือเปราะ แล้วก็นี่จะเป็นลูกฟักทองอ่อนนะคะ ใบชะพู ใบแมงลัก แล้วก็จะมีต้นหอมค่ะ แล้วแถมยังมีนี่นะด้วยนะคะ พริกอ่อนนะคะ คือคุณยายเขาเก็บมาให้นะคะ ให้แกงไปทำบุญนี้แม่อ้อยจะใส่ทุกอย่างเลย อันนี้จะเป็นใบมะกรูด นี่ใบมะกรูดบ้านเราเอง ทีนี้เดี๋ยวมาเริ่มทำกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ จะต้องมาโขลกเครื่องก่อนนะคะ เป็นครั้งแรกเลยนะคะ ที่แกงเนี่ย ส่วนเครื่องปรุงก็จะมีพวกปลาร้า มีผงปรุงรส มีเกลือเท่านี้เองนะคะ ก่อนอื่นเรามาหั่นเครื่องก่อน ไม่ให้เสียของนะคะ ก็เลยมาแชร์ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ จะอร่อยอย่างที่เขาว่าจริงหรือเปล่า เดี๋ยวมาแกงแล้วก็ลองมาชิมดู อันนี้แกงแบบอีสานนะคะเนี่ย วันนี้ก็จะรีบๆนิดนึงค่ะ เดี๋ยวไม่ทันพระฉันนะคะ ต้องใส่เกลือไปก่อนค่ะ เดี๋ยวแม่อ้อยขอโขลกเครื่องก่อนนะคะ ก็จะมีตะไคร้นี่แหละค่ะ มีหอมแดง มีพริกแห้งนะคะ เครื่องที่แม่อ้อยโขลกก็เรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้เดี๋ยวทีนี้เราไปเริ่มแกงกันเลยค่ะ ใส่เครื่องลงไปเลยนะคะ ตำเครื่องนี้เราไม่ต้องตำให้แหลกมากนะคะ แกงคั่วเนี้ย ตำประมาณนี้แหละค่ะ นี่น้ำล้างครกนะคะ ใส่ลงไปเลย ตั้งให้หม้อเขาเดือดก่อนนะคะ เครื่องเขาจะได้หอมๆนะคะ คั่วเครื่องเขาไปก่อน เดี๋ยวช่วงนี้เดี๋ยวแม่อ้อยขอหั่นผักนะคะ ผักของเราก็จะเป็นผักรวม เดี๋ยวปิดฝาไว้ก่อนนะคะ ทีนี้กลิ่นก็โชยแล้วนะคะ นี่นะคะ หอมมากเลยเครื่อง ทีนี้เราก็มาเอาตัวนี้ใส่ลงไปเลยค่ะ น้องวัวนะคะ เขาจะมีน้ำนิดเดียว อันนี้คือคุณยายเขาต้มมาให้เรียบร้อยแล้วค่ะ ปิดฝาเคี่ยวไว้ต่อนะคะ ทีนี้หม้อเดือดแล้วนะคะ ทีนี้แม่อ้อยขอปรุงเครื่องเขาก่อนนะคะ ใส่น้ำปลาร้าลงไปก่อน เกลือนี้แม่อ้อยใส่ลงไปแล้วนะคะ เดี๋ยวมาชิมกันก่อน ถ้าขาดรสอะไรค่อยว่ากัน ผงปรุงรสครึ่งช้อน เสร็จทีนี้แม่อ้อยจะ ขอใส่ตัวฟักทองอ่อนก่อนนะคะ นี่นะคะ เพราะว่าเขาจะสุกยาก เป็นเมนูที่ทำครั้งแรกในชีวิตเลยค่ะ เดี๋ยวปิดฝาไว้ก่อนค่ะ หม้อเริ่มเดือดรอบละ ผัก ตัวฟักทองนี่ก็เริ่มสุกแล้วนะคะ ทีนี้เราก็ใส่ตัวมะเขือไปเลยค่ะ ผักสุกยากตามลำดับนะคะ นี่ก็จะเป็นมะเขือ มะเขือนี่คือเวลาผ่ามะเขือเนี่ยจะต้องเอาไปแช่ในน้ำเกลือนะคะ ไม่งั้นเขาจะดำ อันนี้จะเป็นแกงคั่วผักรวมเลยค่ะวันนี้ ปิดฝาเขาไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวขอไปเด็ดผักให้เสร็จก่อนนะคะ เหลืออีกหนึ่งอย่าง ก่อนที่จะใส่ผักที่เหลือนะคะ แม่อ้อยขอชิมรสชาติเบื้องต้นดูก่อนนะคะ เป็นครั้งแรกในชีวิตเลยค่ะเนี่ย <laughs> ก็ต้องลองอะค่ะ แต่หอมมากเลยนะคะ เดี๋ยวแม่อ้อยขอชิมก่อนนะคะ ดูน้ำเขานะคะ นัวมากเลย นี่นะคะ ขอชิมรสชาติก่อน <coughs> เขาหอมมากเลยค่ะ คงจะเป็นอย่างที่คนแก่ คนเฒ่าพูดกันเนาะว่า มันเป็นของหากินยาก มันเป็นของบริสุทธิ์ มันอร่อยสุดๆ ก็อร่อยนะคะ โอเค ทีนี้เรามาใส่ผักที่เหลือกันเลยค่ะ นี่นะคะ จะเป็นใบมะกรูด ต้นหอมพร้อมทั้งลูกโดดนะคะ นี่นะคะ เป็นลูกโดดนะคะ เป็นพริกอ่อน นี่ผักนี่จะปลอดสารทั้งหมดเลยนะคะเนี่ย ชาวบ้านเขาปลูกเนี่ย ปลูกไว้กินกันเอง วันนี้อภินันทนาการทั้งหมดจากญาติธรรม แกงน้ำแกงคั่ว แกงน้ำคลุกคลิก ทีนี้ก็จะเป็นนี่นะคะ ผัก อันนี้เป็นใบชะพลู อันนี้เป็นใบแมงลักนะคะ มากันเป็นสวนเลยค่ะวันนี้ แกงกันง่ายๆนะคะ สไตล์อ้อยอิงเขา นี่นะคะ หอมมากเลย แกงสไตล์อ้อยอิงเข้าไทยเมืองเลยเนาะ ประมาณนี้เราจะ แซ่บๆนัวๆกันโลด เรียบร้อย แล้วหวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆชาว YouTube นะคะ น่ากินไหมคะเนี่ย ถ้าถูกใจยังไงช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ ช่องAroijung by อ้อยอิงเขานะคะ แล้วพบกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ